สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชมและอีกช่องหนึ่งก็คือโจฮักนะสารคาม ช่องลุงโจสมุนไพรเนี่ยเป็นอีกช่องสายทางหนึ่งนะครับอีกช่องหนึ่งที่นะครับเราก็จะมาเปิดเป็นประเด็นเป็นตอนๆเป็นซีนๆไปนะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นอะไรที่เราก็จะมาให้ความละเอียดละออสักนิดหนึ่งนะครับและก็ลงรายละเอียดที่พอสมควร หรือถ้าไม่พอสมควรต้องกราบขออภัยด้วยท่านผู้ชมอ่าเรื่องของเวลาก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากสมุนไพรที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยอยู่ข้างๆผมเนี่ย นะครับก็เป็นการแนะนำวันนี้นะครับบุษบาริมทางท่านผู้ชมบุษบาริมทางเนี่ยเป็นสมุนไพรที่นะครับ อ่าที่มีสรรพคุณ ในการบำรุงเลือด บำรุงสายตา เป็นการบำรุงนะท่านผู้ชมไม่ใช่เป็นการรักษา บำรุงเลือด บำรุงสายตา และเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น ถอนพิษร้อนในร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าหากเรากินบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผัดเป็นทอดเป็นแกงหรือไปต้มยำหรือทำเป็นสลัดอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสมุนไพรบุษบาริมทางหรือผักอ่อมแซบเนี่ยแต่ว่าที่ที่โจได้เอามาปลูกนี้ก็คือนะครับ เป็นใบด่างท่านผู้ชมเป็นใบด่างแล้วก็ทำเป็นไม้ประดับก็สวยนะครับอย่างโจไปเที่ยวที่บริเวณเขาใหญ่เนี่ยเขาจะใส่กระถางเนี่ยสวยมากเรียงกันโห แบบสวยมากครับแล้วก็เพิ่มเป็นมูลค่าเพิ่มได้ อันนี้ถ้าชำขายเนี่ยก็ได้เงินเยอะเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่มีเวลาท่านผู้ชม เราก็จะมาพูดกันก่อนว่า ในการที่เราจะมาเรียนรู้สมุนไพรชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นบุษบาริมทาง นะครับผักอ่อมแซบใบด่างเนี่ยมันจะมีใบเขียวกับใบด่างท่านผู้ชม และเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการบำรุงเลือดบำรุงสายตาแต่ที่มาติดใจอยู่อย่างหนึ่งคือว่าถอนพิษร้อนในร่างกายคือเราจะไม่ต้องเป็นไข้บ่อยอย่าลืมนะว่าในยุคของโควิดเนี่ยคนจะมีอาการเป็นไข้กันเยอะนะครับเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ นะครับและสมุนไพรที่อยู่ข้างๆผมนี่ก็ช่วยขับพิษร้อนถอนพิษไข้นะครับถอนพิษร้อนในร่างกายได้ดี ผมติดคำนี้แหละนะครับถ้าหากหลายๆท่านกินเป็นประจำ นะครับเพราะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นในการที่จะไปประกอบอาหาร เราก็จะได้มารู้กันเลยว่าเอ๊ะเขาไปทำอะไรได้บ้างคุณโจก็ไปลวกไปจิ้มทำเป็นสลัดผักนะครับเป็นผักสดก็กินได้ท่านผู้ชมอันเนี้ย ใบด่างอุ้ยน่ากินนะครับแต่จริงๆก็ไม่น่ากินหรอกเพราะว่า มันด่างแล้วมันแปลกๆแล้วมันมันสวยงามอ่ะท่านผู้ชมแต่ว่าหน้าเนี้ยหน้าเดือนสิงหาเนี้ยยังไม่มีนะครับยังไม่มีดอกแต่ดอกเขาเป็นสีชมพูที่สวยมากนะครับ ในการที่เราจะเอาไปประกอบอาหารนะครับแล้วก็เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นนะครับหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นเคยผ่านหูผ่านตาท่านผู้ชมแต่วันนี้ลุงโจสมุนไพรก็จะมาช่วยแนะนำกันว่าเราจะเอาไปทำอะไรกันบ้างในการบำรุงเลือด บำรุงสายตา ถอนพิษร้อนในร่างกายแก้ดับกระหายน้ำได้อย่างดีกับผักที่มีฤทธิ์เย็น สมุนไพรอ่อมแซบใบด่าง ท่านผู้ชมเราก็จะมาดูกันชัดๆว่าอ่อมแซบใบด่างเนี่ยนะครับเขาเป็นอย่างไรนะครับเป็นใบไม้ที่สวยงามเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นนะครับในการที่เราจะไปประกอบอาหารนะครับถอนพิษร้อนในร่างกายได้ดีเราจะไม่ต้องเป็นไข้บ่อยๆนะครับ คือหลายๆคนเนี่ยบางวันก็สามวันดีสี่วันไข้บางคนก็เป็นไข้แบบว่าสลับวันกันเลยนะครับเราก็จะใช้สมุนไพรนี่แหละในการประกอบอาหารบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผัดเป็นทอดเป็นแกง นะครับเป็นผัดเป็นทอดเป็นแกงแม้แต่สลัดผักก็ได้ท่านผู้ชม สมุนไพร อ่อมแซบใบด่างเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่ามาก และท่านหาทราบรู้ไหมว่าเป็นสมุนไพรที่ใช้ในการบำรุงร่างกายนะครับ ช่วยบำรุงสายตาโอ้นี่สำคัญมากเลยนะครับถ้าหากท่านใดที่สายตาฝ้าฟางสายตาไม่ค่อยดีนะครับสายตาเบลอมัวนะครับ เราก็จะใช้สมุนไพรนี้นะครับในการที่จะมาทำเป็นอาหารประกอบอาหารในการบำรุงร่างกายนะครับและก็บำรุงสายตา ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือถ้าหากท่านใดนะครับที่มีเลือดจางนะครับ เลือดไม่ดีท่านผู้ชมเราก็ใช้สมุนไพรชนิดนี้นะครับในการเด็ดยอดนี้เนี่ยท่านผู้ชมไปประกอบอาหารได้เลยนะครับ บำรุงเลือดนี่แหละสำคัญ หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับแค่ว่าเป็นไม้ประดับแต่ที่ไหนได้นะครับช่วยถอนพิษร้อนในร่างกายได้ด้วยนะครับ คือเราไม่ต้องเป็นไข้บ่อยๆนะครับวันนี้มีแขกมาเยี่ยมนะครับก็คืออ่าเจ้าไก่ตัวโปรดของผมนะครับ เลี้ยงไว้นะครับ นี่แหละครับสมุนไพรใบด่าง สำหรับช่วยถอนพิษร้อนในร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมเราไม่ต้องเป็นไข้บ่อยๆในยุคของโควิดเนี่ยคนนะครับที่จะเป็นโรคโควิดเนี่ยจะต้องมีอาการเป็นไข้อุณหภูมิในร่างกายที่สูงเนี่ยท่านผู้ชมเวลาเราเข้าห้างเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องตรวจเช็คร่างกายเอาสามสิบเจ็ดบ้างสามสิบเจ็ดกว่าบ้างนะครับ คือความร้อนในร่างกายเนี่ยมันไม่ปกติอยู่แล้วนะครับเวลาเราไปโดนอากาศนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปในห้างหรืออะไรเนี่ยเขาจะมีการตรวจเช็คนะครับเพื่อที่มีความปลอดภัยต่อคนอื่นและก็ตัวเองนะครับ แต่ว่ามันก็แค่เบื้องต้นท่านผู้ชม สมุนไพรชนิดนี้ถ้าเรากินบ่อยๆนะครับอ่ามันก็จะช่วยนะครับในเรื่องของ ลดนะครับช่วยถอนพิษร้อนในร่างกายได้ดีนะครับเราไม่ต้องเป็นไข้บ่อยๆอีกต่อไป เราจะใช้สมุนไพรในการประกอบอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นลวกจิ้มนะครับทำสลัดผักได้ด้วย สมุนไพร ใบอ่อมแซบใบด่างชะงัดนักแลเลยครับ เอาท่านผู้ชมเราก็ได้มาทำความรู้จักกับผักอ่อมแซบใบด่าง หรือบุษบาริมทางนะครับ แต่เขาเป็นใบด่างท่านผู้ชม จริงๆแล้วเขาจะมีพันธุ์ใบสีเขียวด้วยนะครับ คราวนี้นะครับ เวลาเราเข้าห้างท่านผู้ชม เราก็จะกังวลเรื่องของอุณหภูมิในร่างกาย เขาก็จะเอาปืนมายิงปิ๊บนะครับอ้าวสามสิบหกกว่าสามสิบเจ็ดกว่า บางคนสามสิบแปดโอ้ ก็ต้องไปพักก่อนนะครับเพราะว่าถ้าสามสิบแปดเนี่ยเขาจะมองคุณว่าคุณติดเชื้ออะไรสักอย่างเข้ามาแล้ว อาจจะมีเชื้อหวัดหรือเชื้ออ่าไวรัสนะครับเข้ามาในร่างกายแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องของอุณหภูมิในร่างกายเนี่ยเราจะใช้สมุนไพรทางเลือกในการ ถอนพิษร้อนในร่างกายในการประกอบอาหาร ถ้าเรากินนะครับเราสังเกตเลย ถ้าเรากินไปประกอบอาหารเนี่ยไม่ว่าจะทำเป็นเป็นแกงอ่อมไก่อ่อมหมูอ่อมอะไรก็แล้วแต่หรือสลัดผัก หรือลวกจิ้มกับกินกับน้ำพริกปลาร้าสับปลาร้าบองโอ้ยแซ่บอีหลีท่านผู้ชม แล้วยังไงรู้เปล่านะครับ ก็นะครับร่างกายของเราเนี่ยมันจะช่วยถอนพิษร้อนออกจากร่างกาย แต่ที่สำคัญสรรพคุณก็คือบำรุงเลือด บำรุงสายตานะครับ เราต้องช่วยกันบำรุงสายตาด้วยสมุนไพรบุษบาริมทาง สมุนไพรที่อยู่ข้างกายผมนะครับ สมุนไพรบุษบาริมทางใบด่าง หรือเขาเรียกว่าอ่อมแซบใบด่าง ถอนพิษร้อนในร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมสิบอกให้เลยล่ะครับลุงโจสมุนไพรนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามและอีกช่องที่ผมพูดถึงอยู่นี้ก็คือลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชม